ไผ่บุรีรัมย์ครับ
รู้ตัว เออเนาะไอ้ขายยาก็เหลือกินเหลือใช้แล้ว
แม่ก็ เรียกฉายาหนุ่มจังไรไผ่บุรีรัมย์ ก็ขอให้ทุกท่านทุกเสียงทุกสายขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
อืม
เมื่อวานฝนตกโอ้โห
เออแล้ววันนี้ตกไหม
วันนี้ตกอีกเย็นอ่ะ
เย็นใช่ไหมช่วงเย็นนะ
ครับผมก็ดูแลตัวเองด้วยดูแลสุขภาพด้วยก็แล้วกัน
ครับนะ 034980222 พูดคุยหน้าไมค์สบายๆนะเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนครอบครัวเดียวกันไม่ใช่หวย
ร้อยคูณร้อย หวยตอนนี้หวยดังนะ
หวยอะไรขนาดนี้
หวยหลวงพ่อคูณดังมาก
เอาเลยดังนะครับ
เดี๋ยว
ครับสวัสดีครับคลองใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
โอ้โหทำไมเสียง
อืม
ตื่นยังเหอะ
เออใช่ดิ
ตื่นแล้วสวัสดีพ่อ
โอ้สวัสดีพ่อโอ้
เอาดิลูกเห็นไหมลูกสาวมาเลย
เมื่อคืนไปนั่งดูคลิป
พ่อทำไมชื่อจังไรขนาดนั้น
<laughs>
โอ้ยอาย
เออ เออ
อายทั้งตระกูลเลยเนี่ย
เอาเลย
เนาะ
อายเลย
อายนะลูกเนาะ
เออ
อายเขา
เออ
ไม่เป็นไร
แกไม่อายหรอกนี่คนอยู่ด้วยนี่แหละอาย
แล้วหนูรับได้ป่ะลูก
เออ
กำลังเดี๋ยวคืนนี้กลับไปคิดดูก่อน
เอออ้าว
พยายามหน่อยแล้วกันนะครับ
เออ
พยายามว่าจะเปลี่ยนดีไม่เปลี่ยนดี
เออใช่
นะ
ไหนแม่จะไปยืนที่กุดเตียนไหน
นั่น
นามสกุลจังไรขนาดนี้เอา
แต่ละคนมีใครเต็มสักคนไหมเนี่ยคนในบ้านเนี่ย
เกินหมดอ่ะ
ลูกก็ไม่ค่อยเต็มแล้วก็ใส่ตาสั้นอีกโอ้
เออ เออใช่นะ
โหมีอะไรดีไหมเนี่ย
มี อะไรดีอะ
ดีตรงไหนอะ
ดี
ดีกีไง
ดีกี
ให้ฟังอีกทีใช่ไหม
ดีกีแค่ไม่ต้องกินนะดูแต่ตาก็รู้แล้วเยิ้มตลอดเวลา
ใช่ ง่วงนอน
คุณคำรณขนาดคิดดูดิผมยังไม่มีเลยยังหนีไปเลย
อืม เออใช่
อ้าวหาว่าพ่อหัวล้านนะดิ
เออ
เปล่า
ไม่ได้หัวล้านคิ้วมันต่ำ
คิ้วมันต่ำผมยังหนีผมยังไม่อยู่ด้วยเลย
ไม่
เออ
ไม่ใช่ไม่อยู่หรอกงอกมันเยอะก็เลยต้องตัดไอ้สั้น
เดินตากแดด
เออนะฮะ
แถมก็เอาคิ้วบังแดดอีก
โอ้
เดินเหงื่อไหลย้อยเลย
เนี่ย
เอ้ยทีหลังไม่ต้องเจอเลยเจอแล้วมาประจานงี้ไม่ต้องเจอดีกว่ามั้งลูกนะลูกเราอ่ะ
เออ เออเอาเพลงอะไรล่ะครับเดี๋ยวไม่มีที่เกิดแล้ว
เจอแล้วมาประจานงี้ไม่ต้องเจอดีกว่า
โอ้ยหนูอะ
เออ
คุณคำรณเขาอายป่ะ
ครับ
บอกว่าอุ้ยอย่าเป็นลูกกระพ้ายเลย
เออเลย
เป็นลูกพ่อดีกว่า
อ๋อเหรอเฮ้ยแล้ว
ไอเราก็คิดในใจนะ
เฮ้ยระวังนายพ่อตัวนี้ไม่เหมือนคนอื่นนะ
ไอเราก็คิดในใจกลัวจะเจอพ่อหื่นกาม
เฮ้ยใช่เลยคิดถูกแล้ว
ไปดูในคลิปวันนั้นเข้าป่าในป่า
ไม่เหมือน นี่นากอย่าไม่เหมือนดีเจต่อไม่เหมือนดีเจตั้มนะเขาธรรมะธรรมโมทัพไผ่บุรีรัมย์อะไรโอ้โหไม่ได้
เออ โอ้ย ปัน
แต่เราบอกว่าคิดในใจอยู่วันนั้นตอบดีไม่ตอบดี
อืม
กลัวเจอพ่อหื่นกาม
เออคิดถูกแล้วคนคิดถูก <laughs> เออไม่ได้เลยมองอะไรสวยไปหมด
เออ เออใช่เอา
ลูกสะใภ้นี่ยังเกรงใจลูกชายอยู่เลย
เออใช่
เออใช่อย่าเกรงใจลูก
เป็นลูกสาวเนี่ยโอ้
ไม่ได้เลย
คิดหนักเลย
พ่อเข้าก่อนเลยแหละ
เออพอเขาก่อนยิ่งวัยรุ่นนี้ด้วยวิ่งวัยรุ่นนี้ประมาณสักโอ้โห
เออลูกจ๋านอนกับพ่อสักคืนนะล
อันูนี้เอา
กอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ตกลงยังไงกันแน่เนี่ย
<laughs> กระเซ้าเย้าแย่กันแหม
อ๋ออ๋อ
มาเพลง
เอา ครับ
ครับผม
ชอบ
เพลงอะไรคะ
แต่ผมพูดจริง
เออ
<laughs>
อาย ตึงป้าตึงช่วยหนูด้วย
เออ
โอ้ย
เข้ามาไม่ได้แล้ว
ปะตึงไม่ได้แล้วกำลังปลูกมะนาวอยู่
อืม เออ
เข้าได้เดี๋ยวก็เข้า
อ่าฮะ
อยู่ก็เจ็บจบก็เหงามอบให้ทุกเสียงทุกสายให้สยสยให้ทางสาวโคราช
ชื่อ
อือฮึ
126
เพลงอะไรนะ
อยู่ก็เจ็บ
มันอยู่ทำไมล่ะ
จบก็เหงา
อืม
อยู่แล้วอยู่ทำไมล่ะ
เจ็บไงพอจบแล้วเราก็เหงาเหงา
เนาะ
ใช่
เออว่าไป
ไม่
ให้หนุ่มดำเนินให้ร้าน
ครับผม
รุ่งเรืองด้วยนะ ให้บัวลอยตาจิ๋วอ่ะแล้วก็ให้ป้ายายป้าศรีป้าตึง
ครับ
ให้ส้มโอหวาน
ครับผม
ให้เจี๊ยบทองจินดาให้นิสัยบ้านแพ้
ครับ ครับ
ว
โอ้
ให้สาวใต้ทุกคนเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ ให้พ่อด้วยนะ
โอ้
โอ้โหทำไมให้พ่อต้องเปลี่ยนเสียงด้วยอ่ะ
เอออ๋อโอเคเดี๋ยวจัดให้
ต้องขู่พ่อไว้ก่อน
อ่าที่กูอ่ะ
ครับผม
ให้คุณอัมพรบ้านแพ้วด้วยนะ
ครับโอเค
จ้า
ให้พี่เล็กตาหวานให้สาวสวยในซอยด้วย
ครับ
อืม
ให้นู่นด้วยทางโรมันแล้วก็ให้สอยอด้วย
ทางลงมา อือฮึ
ครับ
สอยอเมื่อเช้าไม่มาแก้แค้นนะเดี๋ยวจะโดน
อ๋อมันไม่ทันแล้วป่านนี้เออ
อืม
ป่านนี้ไปขึ้นสวรรค์แล้วมั้ง
เออ
อ้าวอีกแล้ว <laughs> ขึ้นสวัสดิ์เฮ้ยครับผม
เมื่อคืนได้ขึ้นสวรรค์ป่ะ
นะ
เออ
ขึ้นไหนฝนตกอะหาที่ขึ้นไม่ได้อะ
เออเออเดี๋ยวไอ้โอ๊ตมันดึงขาไว้
ผมไปกับดีเจต่ออยู่ไปต่างจังหวัด
มันไส้แล้ว
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับแล้วก็
ไปไงนะต่อดึงขาไว้ ใช่ไหม
ต่อดึงขาไว้
เออ
มาเซ้าเย้าแย่กันนะครับ
สวัสดีครับคลองใหม่ครับ
สวัสดีจ้าไม่หมั่นไส้หรอกจ้าสาวนากยา
อืมไม่หวั่นไส้
<laughs>
พูดเพราะดี
อืม
ครับผม
เพลงอะไรครับป้า
เป็นลูกเขาเลย
เขาจะเป็นลูกเขายังไปพิจารณาดูก่อน
เขา เขา เออเขาจะเป็นลูกสะใภ้ผม
ก็
ให้ฝากเดี๋ยวที่ขอมาผีก็ฝาก
เอาเพลงอะไรครับ
เอาเพลงของเสือนะเรียกที่รักได้ไหม
พระ
เอาเรียกที่รักได้ไหมโอเคครับผม
ให้คุณไผ่ให้หลานดำเนินด้วยนะ
ครับ
ครับ
แล้วให้ป้าสีป้าแมวป้าตึงลั่นเล่นคุณอ้วนคุณอ้อมานักประชุมเล็กตาหวานหมายเองแล้วก็กระถิ่นริมรั้วแล้วก็หนุ่มดินยังเซหนุ่มสวนฝรั่งซอยสันเพชรแล้วก็ให้สาวนากาย่าแล้วก็ให้สาว โรมันแล้วก็ให้สาวบ้านแพ้วหนุ่มดำเนินแล้วก็ป้าตูแล้วก็น้าลื่นฤดีด้วย
อือฮึ ครับป้า
ครับ
เสียงทุกสายเลย
ครับป้า
โอเคครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
นี่ป้าใหญ่แกมาเหมือนแกหุงข้าวไว้กลัวข้าวไหม้หรือเปล่า
ไม่เขาเตรียม ไว้แล้วเขาเตรียมไว้แล้วโพยนะเข้ามาเขาจดมา
ฮัลโหลแกคุยเป็นหูยน่ารักมาก
อ่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ขอเพลงหน่อยค่ะ
เพลงอะไรเอ่ย
รักแล้วรอหน่อย
รักแล้วรอหน่อย
เออต้องรอนะรักก็ต้องรออยู่แล้ว
รอสิดีเจคำรณจะไม่รอได้ไงล่ะ
เดี๋ยวจะไปอีกแล้วเนี่ย
อ่า
ไปไหนล่ะ
โอ้ก็ไป
<laughs> ไป
แล้วก็ต้องอยู่จะไปไหน
ไป ไปต่างจังหวัดอีกแล้วเดี๋ยวให้พี่ไผ่อยู่อีกแล้วเนี่ยอืม
เขาจะไป
อันนี้เพื่อนสาวใต้นะ
อ๋อมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้วมีอะไรอีกเพื่อนของเพื่อนแล้วมีอะไรอีกนะ
ครับผม
มีหลาน
มีหลานโอ
เออ
มีเห้ลนมีโหลน
โอ้โอ้โหเยอะจังเลยอะถ้าครอบครัวมีกี่คนเนี่ย
อันนี้เพื่อนนะแล้วก็ตุ้ยนุ้ยอ่ะ
ตุ้ยนุ้ยเป็นอะไรก็ตุ้ยนุ้ยก็เป็นอะไรกัน
ตุ้ยนุ้ยเขาก็เป็น ลูกๆหลานๆนั่นแหละ
อ๋อรู้ๆแล้ว
พระเจ็บ
อ๋อหนุ่มเมืองเพชร
หนุ่มเมืองเพชรนะ
ครับ
ไอ้หนุ่มเมืองเพชรมาร้องไอ้หนุ่มเมืองเพชรอะไรเออไม่ใช่เอาใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อทุกคนมาโมทนาเลย
โอเค
ครับ
จ้ามีสายต่อจ้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะว่าเด
เจริญพรโยม
นะฮะสบายดีใช่ไหม
สบายดีค่ะไม่รู้จะถาม
ไม่เขาทักทายแต่ผมไปลาวมาเขาจะแบบเขาทักทายก็บอกว่าสบายดีเออนะก็จะทักทายอย่างนี้
สบายดีอาย
ขอเพลงเถอะค่ะ
เพลงนะขอเลยฮะ
ขอเพลงอยากถามร่อน
อะไรนะ
อยากถามร่อน
อย่าถามหรอกนะไม่ถามหรอกจะไปถามใครที่ไหนระยะ
อยากถามร่อนค่ะของเพลงของตัวเองทีค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อไอเราก็นึกว่าจะถามเรา
ถามหล่อนบ้าตัวเองทำนี้ได้ไงล่ะคะ
ค่ะก็ให้ทุกคนทุกคนแล้วนะคะ
ครับผม
<laughs> อ่าฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับมาผ่านไปทางด้านของ 034980222นะฮะหลายคนหลายท่าน
อย่าถามหล่อน
อือฮึ
โทรมาได้โทรไม่ติดก็ต้องแบบว่า
ทำไม อะไรล่ะ
ต้องขออภัยด้วยบางทีสายมันพันกัน
สายมันพันทำไมอ่ะ
ไม่รู้สายมันเยอะ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
คนหล่อ
โอ้
คนสวย
โอ้โหเออว่าซะแล้วอืม
อ้าว ใครเนี่ย
ตัวเองจ้า
รู้ได้ไงอ่ะ
สาวใต้ป่ะไม่ใช่เลย
ไม่
เออเองสวยไม่ใช่เหรอ
อ๋อสวยสวยแบบไหนเนาะ
แต่ เนี่ยพี่ไผ่เริ่มชอบผู้ชายแล้วไม่ชอบแล้วผู้หญิง
เออเพราะว่าเมียไม่ให้อะไรนะ <laughs> เออเพราะผู้หญิงมานานแล้ว
ชอบผู้หญิง แล้วรักหาผัวแก่มั่งแล้ว
เอาเพลงอะไรล่ะฮะ
บุพเพสันนิวาส
บุพเพอาละวาดนะฮะ
สันนิวาส
เออสันนิบาต
ของเรียนะ
อ่าอะไรเหรอ โอเค
ให้พี่ย่าด้วย
อือฮึ
ให้สาวซอยลงวันด้วย
ครับ
ให้สอยอแล้วก็ให้คำลงคนสวยด้วยนะจ๊ะ
ค่ะโอ
จ้า
แล้วก็ใส่คนหล่อด้วยโอเค
้
โอ้โหหล่อยังไม่ได้สบายเลยดิ
โอ้เลือก เออนะฮะ รอยังไม่จะไป
อ้าวตุ๊ดเป็นตุ๊ดอีกแล้ว
เออ
แม่จะเอาคำรณยังไงก็บอกสาคำรณคนสวย
อืม ยังไงเนี่ยเออ
พี่ไผ่ก็สวยนะยะ
เห็นได้ยังไงเนี่ยรู้นะเนี่ยรู้ใจด้วย
คิดอะไรอยู่เปล่า
<laughs>
ต่อไปพวกเราผู้หญิงมันหายากนะหาผู้ชายดีกว่ามันง่ายเยอะแยะไปหมด
เออเหรอใช่เหรอใช่เหรอ
เนาะ ผู้ชายตดแป๊บเดียวก็มาแล้ว
เออว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้ว
รับหน่อยรับหน่อย
เจริญโอ้คนสวยมาแล้ว
โอ้ โอ้ มีการบอกไว้แล้ว
แหมบอกรับหน่อยไม่ยอมรับเลยนะ
รับปลาใหญ่ปลาตึงปลาใหญ่มาแล้วปลาตึงไม่รับแล้ว
เอาละ ละไม่รับ แล้วจะไหวไหมเนี่ยรับรุ่นนี้ รับรุ่นนี้จะรับได้แล้วเนี่ย
ตึง รับได้
รับได้ใช่ไหม
รับที่แหมรับเป็นป้าเป็นอาได้ทั้งนั้นแหละ
เอาเหรอเออบอกว่ารับหน่อยให้รับเป็นอะไรดี
ก็ไม่ยอมรับว่าคุยกันสองคนไม่นึกถึงว่าตึงเลยตังหมดตัง
นึก
อ๋อเหรออ๋อตังค์
หมด
นึกถึงเดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้
หมดใช่ไหมโอเค ได้เดี๋ยวมันเติมให้อ่ะเติมให้อ่ะ
เอาจริงเปล่า
อันนี้ไง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวโดนน้ำปริ้งอีกหรอก
<laughs>
รู้ทัน
เอาเลย
คุณคำรณ
ครับ
ป้าตึงแก่แต่รู้ทันนะ
เอาเหรอแก่แล้วใช่ไหมไหนวันนั้นหมอยังสาวอยู่เลยไง
โอ้โหไม่สาวหรอกเลขห้าแล้วสาวได้ยังไง
เออแล้วไม่สาว เลขห้าแล้วใช่ไหมโอ้
โอ้ย เลขห้าไม่เป็นไรหรอก
เอาแสดงป้าตึงก็มีแฟนแล้วสิ
นี่
มีใช่ไหม
เอ๊ะขามยังไงเนี่ยรุ่นนี้จะเหลือหรือไง
เอาเลย
เออ
ไม่เผื่อยังไม่มี
ค้างก็สองทุ่มแล้วสิ
ใช่เนาะ
เผื่อยังไม่มีพี่ไผ่ยังว่างไง พี่ไผ่ยังว่าง
หน่อยได้ไหม
ได้ครับโอเค
อาจ้
เพลง เอาอีกแล้ว
จีบได้แฟนตายแล้วนะ
โอ้โหอีกแล้ว
จีบได้ผัวฉันตายแล้ว
ไปสบายแล้ว
นั่นเป็นไงต่อเลย
โอ้ โหนี่ขนาดเพลงวัยรุ่นนะเนี่ย
จบไม่ได้อ่ะ
จะ
ฮะลอง
ไม่จบไม่ต้องเปิดแผ่น
โอ้ โอ้
โอ้
ได้ได้เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวผมไม่ต้องเปิด
ร้องนะเดี๋ยว
เอา
ต้องไอ้นั่นก่อนนะ
จะให้
เป็นเพลงก่อนนะ
จะให้ป้าตึงร้องเลย
ตังหมดนะ
เอาจะให้ป้าตึงร้องเลย
ไม่เอา
เขาจะให้คำรณร้อง
ให้น้องไผ่ร้อง
โอ้เพลงผู้หญิงกับผู้ชายร้องได้ไงแค่นี้เขา
ผู้ชายร้องผู้หญิงร้องเพลงผู้ชายได้
เอาเลยเออแ
เดี๋ยวนี้สิทธิเท่ากันหมด
ค่นี้เขายังว่าผมสวยแล้วเนี่ยเออ
เลอ
สิทธิเท่ากันหมดแล้วแหละ
ครับ
ร้องกันได้ผู้ชายร้องก็ได้ผู้หญิงร้องก็ได้
ครับผม
อืม อืม
ใช่มอบก่อนนะ
นะฮะ
ครับ
ก็ยายเมื่อกี้เนี้ยแล้วก็นากายา
อือหือ
ใช่มิตรใหม่บ้านแพ้ว
ครับ
โรมัน
อือหือ
แล้วก็สินสีกระถินลำลัวนกจัดเต็มน้องแมวธรรมาทวีผล แล้วก็ดีเจต่อดีเจตั้ม
ดีเจต่อ
ตัวหล่อด้วยนะ
ดีเจต่อเพิ่งไปเมือง
สุดสวยของป้าตึงด้วย
ครับ
จ้าแล้วก็ห้าสาวมิวสิก
ป้าถามจริงดิ
50
เออ
ป้าตึงดีเจต่อ
รอไหม
นิสัยดีไหม
หล่อนิสัยดีด้วย
เอาเลยอ๋อ
เออใครคบก็คบ
จุ้ย
เอาเลย
สลับไม่ดีเจต่อนะใครคบก็คบสลับผมพอกันที
ทำไมไม่เข้า
เขาดีเกินไปไง
โอ้
เราก็
เออ
ไม่ดีสิไปคบกับคนไม่ดีได้
เลิกใช่ผมคนบ้า
ไม่อันนี้คนตลกน่ารักออก
เอาเลยน่าเราเออ
เลอ
น้องไผ่ไม่ดีป้าตึงว่าน้องไผ่ดีแล้วกันนะ
งั้น
น่ารักน่ารักษาดิ
งั้น งั้นป้า
เฮ้ยป้าเธอยังไงผมก็
อะไรฟัง
เอา
มา
ตอนชอบน้องไผ่ตอนไหน
เออชอบเอาตอนไหนอะ
ชอบตอนไหน
ตอนน้องไผ่จะไปน้องไผ่บอกว่าจบรายการแล้วใช่ป่ะ
เออ เออ
นั่นแหละน้องไผ่บอกว่าจบรายการแล้วก็อวยพรชอบตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
เลอ
ป้าตึงก็อยู่
อ๋อ
คนต้นมะนาวป้าตึงก็บอกสา
สาธุ
ประดิษฐ์ ประดิษฐ์
ก็อวยพรให้นะอยากรวยอ่ะ
ก็อยากรวยใช่ไหมอืม
คนเราใช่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 
ทุกวันเลยนะสาธุทุกวันนะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
แล้วรวยหรือยัง
ธรรมโม
แล้วรวยรวยเออรวยหรือยังป้าตึงรวยยังก็ได้พรทุกวันรวยยัง
ยังไม่รวยเลยอยากรวย
อ๋อเหรอ จะอยากรวยไม่ยากมาอยู่กับพี่ไผ่เพราะว่าเขาอวยพรให้ทุกคนนะ
ผมยังอยู่วัดเลย
รับพรเธอเดี๋ยวก็
เดี๋ยวครับรถปรึกษากันก่อนเดี๋ยวให้มาอยู่
<laughs>
ผมยังอยู่วัดเลยอ่ะ
อ๋อเหรอเออ
เออ
จะร้องเพลงเลยนะ
ครับอ่ะเชิญครับ
สรุปแล้วนะ
อ่ะ
สองมหาชัยด้วยนะ
อ่ะ
ครับ
ยืนยังเซ่หนุ่มสวนฝรั่งซอยแสงเพชรนะ
อ่ะร้องเลยครับพร้อมแล้วพร้อมจะฟัง
เขาไม่ร้องใช่เราร้อง
ทุกสายเลย
อ่ะ
พระกิจ
ครับอ่ะร้องเลย
ด้วยนะ
อ่ะจีบได้แฟนฉันตายแล้วเอา ไปแล้วเอาเดี๋ยวฟังงานเพลงกันเดี๋ยวช่วงหน้าพูดคุยกันต่อนะครับกับงานเพลงที่คุณถามไถ่กันมา
ครับผม